เอาลูกขนาดนี้ใช่ไหม
ค่ะ นี่แหละเวลาผูกเงื่อนเริ่มอะไรเงี้ยเรา
ไม่ยากนะง่ายจะตาย แต่เนี่ยยาไอเชือกไอเนี้ยเหนียวดีเนี่ย
ค่ะ
อืม
เหนียวก็ยังงี้เนี่ย
อืม
มันเป็นไนลอน แต่ในเน็ตหนูก็เห็นของป้าก็เรียกว่าไนลอนเหมือนกัน
แต่อย่างเงี้ยเหนียวกว่า
ผูก
แบบเขาไว้ทำอวนอะปลาป่าดงป่าดินนะมันไม่ค่อยขาด
อ่าอ่าครับใช่มันดิ้นแล้วมันทะลุเลยนะ
ใช่ เหนียว แล้วใช้ทนด้วยอย่างเงี้ย
ร้อยเข้าร้อยเข้า
แถวนี้ไม่ค่อยมีขายที่เนี่ยได้แบบนี้
หนึ่ง ผูกสอง
จะร้อยเข้าซ้ายร้อยขวาแล้วก็ผูกครับ หนึ่งทับสอง
ผูกหนึ่ง
เพื่อความแข็งแรงใช่ไหมครับ เอให้มันล็อกอยู่ อ่าพอแล้วป้า
เฮ้ยอย่าพึ่งดิมันต้องทำกี่ครั้ง
ให้ ให้เขาทำเองดีกว่าเขาไม่จำหรอกอย่างเงี้ย
อ๋อให้หนูร้อยต่อเหรอ ป้าต้องนับไหมคะว่า
นับเอา22ตา
ป้าได้กี่ครั้งแล้วเนี่ย
22 ครั้งอะเหรอ
จ้า
อ่ะป้าพอแล้วให้
เนี่ยได้ลูกขนาด
อ่ะพอแล้วก็ได้ใช้ที่22นะคะ นับเส้นค่ะ ให้ป้าเช็คอีกทีไหมอ่ะเดี๋ยวหนูนับผิด
นับเส้นนับอะไร
แล้วก็เต้นอย่างเงี้ย <laughs> ตา
ตาออก
ครบแล้วมั้ง หนึ่งสอง
5 เมษา
ครบแล้วมั้ง
เอาค่ะเดี๋ยวหนูช่วยนับต่อไปนะคะ ดึงออกมาแน่นไปปะคะ
อา
หนูก็พยายามทำให้แน่น
แน่นนะดี
ดึงออกนะคะ
ได้ผิวมันค้ำ
เอาทาบข้างบนแล้วก็ควักข้างล่าง เส้นบนทับบนนะคะ แล้วก็
เดี๋ยวยังหาเชือกไม่เจอเลย
หา แผ่ให้เจอ ช่องแรกให้ได้ค่ะ มันบิดอยู่นะคะ
ตาก็ไม่ค่อยจะดี
เสร็จแล้วเราก็ควักมันค่ะ กระตุกแรงๆ อันนี้ยิ่งกระตุกยิ่งแน่นนะคะ ได้นี้ จะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ ติดมันสั้น อืม
มันจะเป็นจังนี่เนี่ย นั่นยากหน่อย โห สอง ใช่ไหมเนี่ย
อืม
ใจนึกเนี่ย
บ้านหนูมันทำ
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทนะครับ มาเรียนรู้นอกสถานที่อีกแล้วนะครับ กับคุณครูอะไรนะครับผม
เอาชื่อ
ชื่อเต็ม
เอาชื่อเล่นได้ไหมคะ
ชื่อเล่นป้าชื่ออะไรครับ
ป้าจงจ้า
จำง่ายคุณครูจงนะฮะคุณครูป้าจง นี่ต้องทำจริงเลยฮะนี่ต้องใช้ มีเท้ามีมือกี่อันต้องทำให้หมด
เดี๋ยวเล็บไม่สวย
โฟกัส ใกล้ๆ
กี่อันแล้วต้องกลับไปนับไหม